ค่ะมาต่อกันที่อีกงานเมืองอีกหนึ่งงานบุญดีกว่านะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หลายที่ทั่วไทยก็อย่างที่บอกกันว่ามีจัดสวดมนต์ข้ามปีกันเยอะเลยนะคะทางด้านผอ.ฟ้าเองนะคะก็มีจัดเหมือนกันค่ะที่พิพิธภัณฑ์อนุรักษ์พุทธศิลป์มรดกไทยมรดกธรรมจากพระอาจารย์โตพรหมรังสีนะคะก็ได้จัดสวดมนต์ข้ามปีนะคะในคืนวันที่
อืม ครับ
30 นะคะผอ.ฟ้าเนี่ยก็ได้มีการไลฟ์สดค่ะและนิมนต์พระสงฆ์มาวันที่ 31 ธันวาคมจากทั่วประเทศนะคะเหนือใต้กลางอีสานเนี่ยรวมทั้งหมดนะคะ 48 รูปด้วยกันค่ะผอ.ฟ้าได้แจกพระสมเด็จนะคะประมาณโอ้โหคุณเป้
อืม
13,000 กว่าองค์นะคะแล้วก็ได้ถวายปัจจัยใส่ซองค่าเดินทางรวมถึงอุปกรณ์ใส่บาตรรวมแล้วเนี่ยกว่า
ครับ
300,000 บาทด้วยกันค่ะรวมทั้งมีการถวายเพลเลี้ยงโต๊ะจีนอีก 15 โต๊ะนะคะนอกจากนี้ยังมีพิธีตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่ด้วยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครบสมบูรณ์ในที่เดียวเลยนะคะใครที่สนใจศึกษาพระเครื่องนะคะติดตามได้ทางเพจฟ้าให้ทีวีและพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์พุทธศิลป์มรดกไทยมรดกธรรมพุทธอาจารย์โตพรหมรังสีได้ค่ะ
ครับ ครับ